I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless.
สำหรับช้างศึกโต๊ะเล็กฟุตซอลทีมชาติไทยอันดับ 28 ของโลก ก็ลงสนามพบกับทีมชาติจีนอันดับ 88 ของโลก ในศึกเอเชียนคัพ 2024 กลุ่ม A ที่สนามบางกอกอารีนาเมื่อวันก่อนที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งช้างศึกของเราก็ถล่มทีมชาติจีนไปแบบยับเยิน ชนิดที่ว่ายิงไม่ซ้ำหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ประเดิมชัยนัดแรกด้วยสกอร์ 5-1 เป็นไงครับ สกอร์นี้ดูคุ้นๆกันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปส่องดูแฟนบอลจีนกันดูสักหน่อยนะครับ ว่าพวกเขาจะคอมเมนต์อะไรกันบ้าง หลังจากที่ได้ดูเกมนี้เราไปติดตามกันดูนะครับ สำหรับ Futsal ของไทยไม่ต้องพูดถึง พวกเขาอยู่ในระดับโลกนู่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ สุดยอดสกอร์ประวัติศาสตร์ 5-1 ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า Futsal จีนยังคงต้องพัฒนากันอีกเยอะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประตูนะมันเล็กเกินไป มันก็เลยยากต่อการป้องกันมากยิ่งขึ้นไง เลยทำให้เสียประตูเยอะ แล้วก็ใส่อีโมจิขำนะครับ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ นับไปตั้งแต่ทักษะส่วนตัวของแต่ละคน ไปจนถึงการประสานงานด้านเทคนิค แล้วก็ยุทธวิธีโดยรวม คือมันเต็มไปด้วยความล้าหลังทั้งสิ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ โครงการพัฒนาฟุตบอลของจีนนั้นมันยังคงอีกยาวไกล ผมหวังว่ามันจะดีขึ้นในอนาคตนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ แท็กติกของทีมนั้นมันดูประหลาดนะ คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ มันเหมือนกับที่ผมทำนายไว้เป๊ะเลย คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ผมแทบจะบอกมาได้เลยว่า มีนักเตะคนไหนบ้างที่ฟอร์มดี ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ ว่าแต่พวกนายเล่นอะไรกันนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ นี่มันก้อนอึชัดๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประวัติศาสตร์ 1-5 อะไรมันจะคล้ายกันได้อย่างน่าประหลาดใจเช่นนี้ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ความสามารถของเรานั้นยังไม่ดีพอ เราไม่ได้พัฒนาทักษะขั้นพื้นฐานที่มั่นคง มาตั้งแต่ยังเด็ก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมจะทำหรือพูดอะไรได้ แม้คุณจะมีฟอร์มที่ดีทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากในจีน แต่ก็ไม่สามารถที่จะติดทีมชาติได้ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ สกอร์นี้มันดูคุ้นๆแฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ลาว เมียนมา แล้วก็กัมพูชา จะยังสามารถเอาชนะได้อยู่หรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมานะครับ สำหรับฟุตบอลของจีนนั้น คงเหลือทีมที่จะสามารถเอาชนะได้ไม่มากนัก คอมเมนต์ที่ 18 นะครับ ถามจริง ไม่มีผู้รักษาประตูเหรอ คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ บอกตรงๆ ผมกล้าพูดได้เลยว่าแม้ไทยจะเอาทีมสมัครเล่นมา ก็ยังสามารถเอาชนะได้ถึง 5 ลูก แล้วก็ใส่อีโมจิขำนะครับ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 20 นะครับ ผมหวังว่าเยาวชนของเราจะได้ลงเล่นกันทุกคนนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เห็นชัดเลยว่าไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน ช่องว่างมันใหญ่เกินไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ สกอร์นี้เป็นที่ยอมรับอย่างศิโรราบ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า พื้นสนามแนวนี้ไม่กลัวว่าผู้เล่นจะล้มลงได้รับบาดเจ็บเหรอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ วิธีการคัดเลือกคนมาติดทีมชาติคือยังไง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ กล้าบอกได้เลยว่าสิ่งที่เห็นนี้ไม่ใช่แค่ความพ่ายแพ้ แต่มันล้าหลังทุกด้านต่างหาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ คือผมไม่รู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้ว เราจะเอาชนะฮ่องกงได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ แล้วก็ใส่อีโมจิขำนะครับ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า อะไรกันวะเนี่ย ไทยนำแค่ประตูเดียวผู้รักษาประตูจีนก็ออกมาเล่นที่ด้านหลัง power play ซะแล้ว ก็มีแฟนบอลจีนนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ เขาเรียกว่าระบบแท็กติกซูเปอร์แมนพวก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 28 นะครับ แม้แต่ตอนที่เล่น power play ก็ยังดูเหมือนว่า ไม่มีความได้เปรียบในการจ่ายบอลเลยแม้แต่น้อย แล้วก็ใส่อีโมจิขำนะครับ คอมเมนต์ที่ 29 นะครับ จริงนะสกอร์นี้มันดูคุ้นเคยมาก 5 ประตูต่อ 1 ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 30 นะครับ น่าขยะแขยง นี่มันกลยุทธ์อะไรกัน โดนไทยฉกบอลไปยิงตั้ง2 ครั้ง ก็มีแฟนบอลจีนนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ น่าจะ 3 ครั้งนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ว่าแต่ผู้รักษาประตูนั้นรับเงินใต้โต๊ะหรือเปล่าวะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ตามหลังแค่ประตูเดียวกลับเล่นแท็กติก power play นี่คิดว่าพวกเขาเป็นมันฝรั่งอบกรอบหรือไง เป็นไงล่ะ โดนตบหน้าเข้าให้ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า คือผมไม่เห็นระดับอะไรในทีมสีแดงเลยแม้แต่น้อย แล้วก็ใส่อีโมจิขำนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผู้เล่นทั้ง 5 คนของไทยต่างก็อยู่ในระดับที่สูงสุดของเอเชีย ส่วนจีนนั้นอยู่อันดับที่ 29 ของเอเชียโน่น ส่วนไทยพวกเขาอยู่อันดับที่ 4 ของเอเชีย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 35 นะครับ ดูเหมือนว่าเรากำลังล้าหลังในทุกด้าน คอมเมนต์ต่อมานะครับ พูดตามตรง ผู้เล่นเหล่านี้พอจะเป็นตัวเลือกได้เหรอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยการโอนสัญชาตินะ คอมเมนต์ที่ 38 นะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วทีมฟุตซอลชายของจีนในเอเชียนั้น ยังคงอยู่ในระดับที่อ่อนแอ คอมเมนต์ที่ 39 นะครับ ดึงกระแทกวิ่งเหยาะๆระดับการเล่นของพวกคุณนั้นช่างมีความกล้าหาญมากซะจริงๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 40 นะครับ ดีใจด้วยที่ได้ฉลองกับ 1 ประตูที่ได้มา คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะดีใจมากที่ได้ 1 ประตูตีตื้นกลับมา ยังเหลืออีก 4 ลูกอยู่เลยนะเว้ยเฮ้ย ส่วนแฟนบอลจีนท่านนี้ก็มากล่าวไว้เพียงสั้นๆนะครับ ความอัปยศ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลจีนท่านสุดท้ายนะครับ ไร้ซึ่งหนทางการพัฒนา เพราะความเป็นจริงนั้น ฟุตซอลของจีนไม่มีแม้แต่สนามไว้ให้ผู้คนได้เล่น ก็ถือว่าเป็นที่เข้าใจได้ที่ฟุตซอลจีนจะดูแย่กว่าฟุตบอล และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลจีนบางส่วนนะครับ หลังจากที่โต๊ะเล็กฟุตซอลทีมชาติไทยถล่มทีมชาติจีนไป 5-1 ประเดิมชัยนัดแรกในศึก Futsal Asian Cup 2024 ไปแบบยับเยินนะฮะ ว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันได้นะครับ วันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out.